ครับอยู่กับเด่นศิลป์กินแซ่บมาครับวันนี้พวงนมเนื้อสาว แซ่บๆครับ กรอบ นุ่มจริงๆเลย เยี่ยมครับ หอม หอมมันนมสาวเลย รสชาติเยี่ยมครับ น้ำจิ้มแจ่วขม อำลำอำลำ เหมาะขนาด พวงนมครับ โอ้โห บ่อยากสาธยาย บ่อยากพากย์ ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม แซ่บครับ ว่าไงครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ